สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ภิกษุณีปายเผย ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม เตือนสามเดือนเกิดจะมีอันตราย ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ เผยดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนสามเดือนเกิดจะมีอันตรายต้องระวังให้ดี เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุเกิดขึ้นตรงกับคำทำนายที่ทำนายไว้หลายครั้ง ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองห้าหกหก เตือนสามเดือนเกิดจะมีอันตรายต้องระวังให้ดี คำทำนายคนดวงดีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดเดือนมีนาคม เมษายน เหมาะกับการเริ่มต้นเปิดความรู้ ความสามารถของตัวเอง และหาวิธีในการหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เจ้านายรักเมตตา และได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีการเสริมดวง ไหว้พระประจำราศีเกิดของตัวเอง ให้อาหารปลา เน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละเก้าตัว หรือรวมกันให้ได้เก้าตัว มอบบุญให้กับองค์เทพประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวร คำทำนายคนดวงสะดุดในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงิน ทำให้เกิดความโลภ เรื่องของการลงทุนอาจจะโดนคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาไปกับการทุ่มเทกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เสียเปล่า คนเกิดเดือนสิงหาคม ให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล ให้ระวังในเรื่องของการขึ้นเขา ลงเขา อาจเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของยานพาหนะให้ดี คนเกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระวัง งดการเดินทางทางน้ำ และเรื่องเกี่ยวกับคำพูด อาจทำให้มีปัญหาเยอะ คนเกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะโดยเปล่าประโยชน์ ความคืบหน้าล่าสุด ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด นอสตราดามุสเมืองไทยทำนาย สิ้นสุดการรอคอยกับการทำนายดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักทำนายดวงเรื่องร้ายชื่อดัง อย่างโหนโสรจะนวลอยู่ หรือที่รู้จักมักคุ้นกันในนามของนอสตราดามุสเมืองไทย ก่อนหน้านี้ได้ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือไฟ สุดสะพรึงไว้ว่า โควิดระบาดหนัก ค้นพบการรักษาแต่ไม่ทันท่วงที ภาวะเศรษฐกิจ คนจน ยิ่งจนลง โอกาสฟื้นตัวแทบไม่เห็น นอกจากนี้นอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวต่ออีกว่า จับตาสถานการณ์โลก แถบรัสเซีย สหรัฐ จะเป็นสงครามใช้อาวุธที่มีอยู่ ข่มขู่กันอยู่ตลอดเวลา ทำให้หลายๆประเทศแย่ไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ แม่นยิ่งกว่าตาเห็นไหมล่ะ ซึ่งล่าสุด นอสตราดามุสเมืองไทย พูดคุยผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กที่แรก พร้อมคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดอาถรรพ์ โควิด การเมืองปีเถาะ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภัยพิบัติเศรษฐกิจต้องเตือน เกี่ยวกับโควิด สองห้าหกหก นอสตราดามุสกล่าวว่า ไม่ควรประมาท เพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้ว แต่จะกลับมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไป ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อนเข้ามาในไทย และเริ่มระบาดในประเทศของเราประมาณช่วงกุมภาพันธ์มีนาคม น่าจะมาจากอากาศมากกว่า การติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคล ผมเคยทำนายไว้ว่า จะมีโควิดกลายพันธุ์ คนน่ะจะติดภายในหนึ่งวันแล้วเสียชีวิต ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็น่าจะคิดว่าเป็นไปได้ แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่มันเป็นเชื้อที่เรานั้นเคยเจอเคยพบมาก่อน ก็สามารถหาทางแก้ไขมาตลอด เราอาจจะรอดพ้นตรงนี้ได้ง่าย ประเด็นถัดมา สาม ปีหลังจากนี้ ปี สองห้าหกเก้า โควิดจะหมดไป น่าจะประมาณ สาม ปีหลังจากนี้ ปี สองห้าหกเก้า คือหมดและไม่มีการกลายพันธุ์อีกต่อไป แต่ข่าวร้ายคือเรานั้นจะมีโรคใหม่มาอีก ทำให้ทั่วโลกนั้นตกใจ เป็นเชื้อโรคที่ผสมกันระหว่างคนกับสัตว์ทั่วไป เป็นโรคร้ายแรง มีผลต่อชีวิตได้ทันที เป็นบางคนนะครับ ที่ร่างกายไม่แข็งแรง เป็นเชื้อไวรัส และบางส่วนนั้นเป็นโรคสมัยโบราณที่เกิดจากสัตว์ โรคเหล่านี้จะกลับมา มันจะรุนแรง จะเกิดขึ้นก่อนที่โควิดจะหมด ช่วงเวลาเชื่อมๆกันอยู่ การสูญเสียนั้นจะมากในช่วงแรกๆ แต่ก็เหมือนโควิดแหละครับ ถ้ามีวัคซีน ยารักษาก็ช่วยได้ ทั้งนี้จะเป็นอิทธิพลจากดาวพฤหัสโคจรเปลี่ยนตำแหน่ง ในแต่ละปี ดูจากปี สองห้าหกเก้า ดาวพฤหัสย้ายไปเจอดาวที่ร้ายๆทั้งนั้น โดยเฉพาะปี สองห้าเจ็ดศูนย์ จะน่ากลัวมาก ประเทศไทยเองนั้นก็จะได้รับผลเช่นกัน สถานการณ์ก็คล้ายกับโควิด เพียงแต่เปลี่ยนชื่อของโรคใหม่ โดยแพร่กระจายจากการสัมผัสคล้ายโควิดช่วงแรกๆ ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพายกระซิบ ได้ออกมาทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ดังนี้ครับ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นบ้างไหม ภิกษุณีปายตอบว่า สิ่งดีๆมีเยอะแต่ไม่เห็นข่าว มีแต่เรื่องใหญ่ๆหนักๆ ต้นปี ที่จะกลบข่าวเรื่องดีๆ มีทั้งช่วยเหลือคน การได้รับตำแหน่ง การที่คนไทยได้ไปสู่ต่างประเทศในองค์กรใหญ่ๆ บุคลากรที่มีคุณภาพ ที่ควรมาช่วยไทยเยอะๆ เราจะได้รับการช่วยเหลือจากต่างประเทศเยอะมากๆ เงินจากต่างประเทศเข้ามาสะพัดมากๆ ส่วนเรื่องของนายกคนต่อไป หมอปลายกล่าวว่าตอบยาก พูดจริงๆ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ พูดจริงๆ ยังไงน่ะ ก็ยังไม่เห็นหีบ เห็นแต่ยักษ์ออกมายืนตามสี่แยก อยากเลือกตั้ง แต่ยังไม่เห็น แต่เขาจะพยายามทำให้เป็น ทำให้มันมี แต่มีช่วงหนึ่งที่น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้นกันไปก่อน และใจแป้วสักรอบหนึ่ง แต่ในที่สุดก็จะได้เลือกตั้ง เรื่องหน้าตาเดี๋ยวนี้น่ะศัลยกรรมก็ทำง่าย เห็นอะไรก็ขาวไปหมด หน้าขาว หน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้น่ะ เป็นคนที่ friendly มากๆ ชอบยกมือขึ้นสองข้าง แล้วเฮ้ มีความสุขดีใจ เห็นแต่ภาพนี้ตลอดเลย คำถาม เพราะมีแต่คนเฮเข้ามาพักเขาเหรอ หมอปลายตอบว่าอารมณ์นั้น คำถามถัดมา ดูแลผิวพรรณหน้าตาดี ใช่ไหม หมอปลายตอบว่า จะดีขึ้นเยอะ คำถามถัดมารวยใช่ไหม หมอปลายตอบว่ารวยอยู่แล้ว อันนี้น่ะเล่านิทานอย่าคิดเยอะ ทั้งนี้หมอปลายยังทิ้งท้ายด้วยว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะมีคดีความใหญ่โตมโหฬาร คนตามกันหนักหนามาก เสร็จแล้วอยู่ดีๆ ก็หายเงียบไป จะมีเรื่องของมหากาพย์การหลอกลวงแบบรุนแรง มีความสูญเสียครึ่งค่อนประเทศ จากความเชื่อความศรัทธาและความหลงงมงายโดยขาดสติ ซึ่งข่าวจะมาเร็วๆนี้ไม่นานนี้ ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพรายกระซิบ เตือนนรกบนดิน ไฟใหญ่ หลอกสูญเสียค่อนประเทศ เผยโฉมนายกคนที่สามสิบ แย้มจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเช่นกัน หมอปลายเตือน นรกบนดินไฟใหญ่ ยักษ์มีหนวดอาละวาด หลอกสูญเสียค่อนประเทศ คนดังนั่งเคลียร์ช่องแปดเปิดดวงเปิดชีวิตหลังบวชของพระปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูระดับชื่อดังของไทยแม่นจนขนลุกหรือบางเรื่องพูดไม่ได้ลั่นดวงปีนี้แรงมาก ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ เผยสิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้เรื่องของยักษ์ว่าจะมียักษ์มีหนวดหรอมแหลม ยักษ์อาจจะไปฉีดหน้าทำโบท็อกอะไรมาหน่อย ยักษ์สมัยใหม่ถือปืน ถืออาวุธนิดหน่อยจะออกมาอาละวาด หาเรื่องออกมามันน่าจะเหงา คำถามคือออกมาแล้วจะข้าวยากหมากแพงไหม หมอปลายตอบว่ามันแพงอยู่แล้ว คำถามถัดมา มันจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมไหม หมอปลายตอบว่าจริงๆน่ะทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงได้เรื่องยักษ์ตนนี้เขาอาจจะมีจิตใจที่ดีขึ้นหรืออาจจะกลายเป็นยักษ์ใจดีเวลาส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองมีความสุขมากขึ้น เห็นพวกเขาเข้ามารวมกลุ่มกันมากขึ้นเขาอาจจะใจดี คำถามถัดมาจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรไหมในบ้านเมืองของเราอีก หมอปลายตอบว่าเขาน่าจะออกมายืนมากขึ้นบนท้องถนนเพื่อป้องกันเพื่ออยากให้เกิดความสุขสงบเราน่ะจะผ่านพ้นด้วยดีขอแค่ความใจเย็น